นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เสือสิ้นลายตอนที่10 คำพูดของออมสินทำให้กิติยาเริ่มจะมีความหวัง แต่ข้อแม้ของออมสินก็ยิ่งทำให้เธอพอใจ เพราะเธอเองก็คิดวางแผนเอาไว้อยู่ก่อนแล้ว รอยยิ้มของคนผู้ร่วมแผนการจึงระบายไปทั่วใบหน้า อีก2 วันเท่านั้น การดูตัวจะเริ่มขึ้น หวังว่าเธอจะมีหลักฐานมากพอที่จะทำให้จัสตินอับอายจนต้องยอมถอนหมั้นไปเลยก็ได้ คืนนี้แล้วสินะ คืนนี้แล้ว ที่ความฝันของเธอจะเป็นจริง เยกรีน เย็นนี้ว่างหรือเปล่า เราไปเที่ยวกันเถอะ กิติยาชวนเพื่อนไปเที่ยวอย่างอารมณ์ดี แน่นอนว่ากรีนยังไม่ได้ทำงานเธอว่างอยู่แล้ว เมื่อกิติยาขับรถไปถึงที่บ้านของเพื่อน ทุกอย่างก็พร้อมแล้วเป็นอย่างดี เธอขับรถพาเพื่อนไปที่ร้านอาหารที่ตั้งอยู่ ที่ทั้งคู่ไม่เคยไปมาก่อน ร้านนี้ค่อนข้างซับซ้อนหน่อยนะ พี่ออมเขาชวนเราไป เขาร่วมหุ้นอยู่กับเพื่อนเขา บรรยากาศร้านสวย อาหารอร่อย เขาว่าอย่างนั้นน่ะ กิติยาเอ่ยบอกเพื่อน กรีนหัวเราะคิก เออ ว่าจะบอกอยู่เชียวว่าแกน่ะ มีพี่ชายตลกดีนะ ชื่อออมสิน ชื่อฟังดูผู้หญิงจัง แต่ตัวเบ้อเริ่มเลย พูดแล้วหัวเราะคิกคัก เมื่อตอนเด็กๆ พี่เขาเหมือนผู้หญิงน่ะ แต่พี่เขาเก่งนะ เรียนเก่ง ใจดี ไม่เคยล้อฉันว่าอ้วนเลยสักคำ แถมยังจัดการไอ้พวกเด็กเหลือขอที่ชอบมาแกล้งฉัน ให้กับฉันด้วยล่ะ เธอเอ่ยชื่นชมพี่ชายอย่างอารมณ์ดี หรอ น่ารักดีเนาะ กิติยาแอบลอบสังเกตอาการของเพื่อนสาว ซึ่งดูปกติดี ในที่สุดก็มาถึงร้านอาหารที่นัดกันไว้กับพี่ออมสินของเธอ ร้านที่ตั้งอยู่ในตรอกค่อนข้างสลับซับซ้อน แต่ยังมีคนรู้จัก ร้านอาหารแต่งแบบคลาสสิกน่านั่ง ของในร้านให้บรรยากาศเก่าๆผสมกับโมเดิร์น ข้าวของที่ใช้ตกแต่งเป็นของโบราณซะส่วนมาก เช่น ตู้ขนมสมัยก่อนตามร้านของเล่น ร้านขนมสมัยวัยเรียนหลังโรงเรียน วิทยุโบราณอะไรต่อมีอะไรที่โชว์อยู่ในตู้ กิติยาโทรศัพท์หาพี่ชาย เขาเพิ่งจะออกจากบริษัทของเขาจึงฝากฝังเพื่อน ที่ทำอาหารให้ออกมาต้อนรับ เธอสั่งอาหารไปแล้วเพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพี่ชายของเธอก็มาถึง เธอทักทายพี่ชายอย่างอารมณ์ดีก่อนจะพากันไปนั่งรับประทานอาหาร มองดูพี่ชาย ซึ่งมองตามเพื่อนของเธอด้วยแววตาระยิบระยับ กิติยาเท้าคางมองเพื่อนที่ดูก็รู้ว่าออมสินจงใจหยอดคำหวานเพื่อจะจีบ ก่อนจะชะไม้ชายตามามองเธอชนิดที่เธอต้องยิ้มกริ่ม เยกรีนเวลาเขินดูน่ารักน่าหยิก งานของเธอสำเร็จมากไปกว่าครึ่ง ไม่นานออมสิน ก็เข้าไปนั่งข้างเพื่อนของเธอและเริ่มแลกเบอร์โทร ถ่ายรูปคู่เหมือนว่าเธอไม่เคยอยู่ตรงนั้น อาหารอร่อยบรรยากาศดีเหลือเกิน กิติยาก็เริ่มสบายใจ แผนการของพี่ออมสินก็คงจะสำเร็จเช่นกัน พรุ่งนี้เธอคงได้หลักฐานมัดตัวจัสติน หลักฐานที่จะทำให้เธอไม่ต้องแต่งงานกับเขา กิติยายิ้มอย่างหมายมาด ไม่นานเธอก็พาตัวเพื่อนสาวไปส่งที่บ้านอย่างปลอดภัย ท่าทางยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ของเพื่อนสาวทำให้เธออารมณ์ดีเหลือเกิน เธอเคยบอกแล้วว่าสักวัน กรีนจะต้องได้พบกับผู้ชายที่ดีๆ และเธอคิดไม่ผิด <coughs> ขออภัยค่ะ เธอคิดไม่ผิดเลย งานของเธอจบลงแล้วสำหรับเพื่อนรัก ต่อจากนี้ไปก็เป็นงานของตัวเธอเองแล้วสินะ วันต่อมา เอกสารซองสีน้ำตาลถูกส่งมาให้ในช่วงเย็น เธอเปิดดูรูปแรก ขนแขนลุกพรึบ ผู้หญิงที่ถูกจ้างมาให้แบล็กเมล์ ผู้ชายคนนั้นไม่เอาละ เธอไม่คิดอยากจะดูให้บาดใจหรอก แค่เห็นภาพแรก แค่นั้น กิติยาเก็บรูปภาพใส่ซองตามเดิมแล้วโยนส่งๆวางที่เบาะหลังรถ BMW ของเธอก่อนจะขับรถกลับบ้านแล้วยิ้มอย่างอารมณ์ดีว่าเธอนั้นมีเรื่องต่อรองไม่ต้องแต่งงานกับเขาแล้ว เรื่องร่วมหุ้นก็ร่วมกันไปสิแต่ไม่เห็นจำเป็นจะต้องมีงานแต่งงานก็ได้นี่นา มือเรียวเปิดเพลงฟังอย่างอารมณ์ดีแต่พอรถจะถึงบ้านอยู่แล้วกิติยากลับต้องเบรกรถหัวแทบจะขมำเพราะรถเชฟโรเลตสีเหลือง ดันมาตัดหน้ารถของเธอแถมยังบังคับตีขนาบข้าง เพื่อให้เธอจอด เธอหัวเสียอย่างหนักตอนที่เขาตะโกนบอกให้เธอจอดข้างทาง ที่นี่ไม่ใช่ที่เปลี่ยวและแน่ละเธอไม่กลัวเขาหรอกเธอจอดรถ เพราะกลัว BMW ของเธอจะมีรอยขีดข่วน นี่เขาเป็นบ้าอะไรของเขานะ แม้เธอจะนึกว่าวัน แค่ แต่เธอก็ยอมคุยกับเขาให้รู้เรื่อง เธอทำแค่เพียงเปิดกระจกรถชะโงกหน้าออกมาหาเขาจัสตินท่าทางโกรธจัด เขาลงจากรถของเขาเดินอาดๆลงมาที่รถของเธอ คุณทำแบบนี้ทำไมคิตตี้ อยากเห็นผมเป็นไอ้งั่งมากนักหรอ เขาคำรามในลำคอตั้งใจขู่เธออย่างกับเสือกร้าว ทำอะไรคุณพูดเรื่องอะไรนะ เธอยังแกล้งไขสือทั้งที่รู้อยู่เต็มอก แต่เขาจะรู้ได้ยังไง ในเมื่อเธอมีหลักฐานในซองสีน้ำตา มามัดตัวเขา อ๋อ ไม่รู้ใช่ไหมว่าทำอะไรก็ได้คุณเลือกเองนะคิตตี้ ผมก็เลือกเองเหมือนกัน ไม่พูดเปล่าเขายังขยับตัวอย่างรวดเร็ว จนเธอตั้งตัวไม่ทัน แค่วูบเดียวเท่านั้น ที่เธอได้กลิ่นเอียนเอียนและผ้าสีขาวๆที่ตรงเข้ามาปิดปากปิดจมูกของเธอ และมือหนาที่กดศีรษะของเธอ ดวงตากลมโตจ้องมองเขาตาเหลือกลานเขากัดริมฝีปาก เมื่อเธอยกมือจิกถึงแขนของเขาเพื่อป้องกันตัวเสื้อผ้าของเขาถูกเธอกำแน่นประทุษร้าย เธอยังไม่สิ้นฤทธิ์ขณะที่เขาหมายมาดใช่มีคนบนท้องถนนเดินไปเดินมาบางคนมองผ่านไปบางคนคิดว่าก็แค่เรื่องผัวเมียบางคนหยุดยืนดูเขาไม่สนไม่นานดวงตากลมโตก็ค่อยๆ ปรือลง มันใช้เวลาไม่นานนักเมื่อเขาจะเตรียมทุกอย่าง คุณเลือกเองนะ คุณทำผมก่อน แม้ผมจะไม่รู้เหตุผล แต่ผมก็จะเลือกวิธีของผมเหมือนกัน เขาจัดแจงอุ้มเธอไปที่รถของเขา จัดการลักพาตัวเธอไปต่อหน้า กล้องวงจรปิด และหลายคนที่แอบยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายเก็บไว้ ขออภัยค่ะ โชคดีที่เขา ไม่มีพลเมืองดีเสนอหน้าเข้ามาช่วย ในเมื่อเขาไม่ได้ทำร้ายเธอ เขาล็อกรถของเธอไว้ แล้ว ขับพาคนหมดสติไปใน ที่ที่เขาจัดเตรียมไว้ เขาพาเธอไปยังที่ที่จะมีแค่เธอและเขาเพียงสองคน แผนสูงกับเขา เขาก็จะแผนสูงกับเธอ เกือบ3 ชั่วโมง เขาก็พาเธอมาที่บ้านพักตากอากาศของเขาที่ซื้อเอาไว้ กะว่าจะพาครอบครัวมาพักผ่อน แต่วันนี้ มันกลับได้ใช้งานจริง ร่างอันงดงามของสาวน้อยในอ้อมแขนของเขาถูกวางลงบนเตียงกว้างอย่างทนุถนอม ขณะที่เขาค่อยๆจัดท่าทาง มือใหญ่หนาค่อยๆปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตเข้ารูป อวดทรวดทรงงดงาม เธอช่างสวยงามเหลือเกิน และเธอจะได้เป็นดาราหน้ากล้องให้ทุกคนได้เห็นว่า เธอคือสมบัติของเขา เป็นผู้หญิงของเขา ไม่มีใครมาพรากเธอออกจากชีวิตของเขาได้ แผนสูงกับเขานักใช่ไหม แบบนี้ก็ต้องเจอกับแผนของเขาด้วยเช่นกัน จบแล้วนะคะ เสือสิ้นลาย ตอนที่10เนาะ ก็ตาขออภัยนะคะ ที่ยังมีอาการไอเนาะ มันห้ามไม่ได้จริงๆค่ะ ก็อาการ โดยรวม ดีขึ้นนะคะ แต่ว่ายังมีอาการไออยู่เนาะ แล้วก็มีเวียนหัวนิดหน่อยค่ะ ก็พอจะเขียนนิยายได้นะคะ ก็ถ้าชอบนิยายของตาก็ตาฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็ฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามเนาะ ซึ่งมีเข้ามาทุกวัน ตาก็ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามเนาะ แล้วก็ ฝากกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาจะลงนิยายช่วงเย็นๆนะคะ 6 โมงเย็นประมาณนี้เนาะ คลิปละ 15 นาทีประมาณนี้นะคะ เนาะ 6:15 6:30 เนาะ ก็แล้วแต่ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับเนาะ หมายถึงเรื่องที่คุณช่วยดู สิ่งที่น่าสนใจให้ตานะคะ ขอบคุณ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ